สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูเห็ดอันนี้ค่ะ เห็ดแม่ไก่ โอ้โห ดอกใหญ่มากเลยอะดูสิ แม่จริงไม่เคยกินหรอกนะ แต่ว่าเคยเห็น ช่องอื่นเขาเก็บกัน อันนี้ไม่ใช่เห็ดหนังไก่นะ เขาเรียกเห็ดแม่ไก่ เรียกตามเขาเนี่ยแหละ มันดอกใหญ่มากเลย จะดึงยังไง ดึงออกยากด้วยนะ ต้องตัดอย่างเดียวเลยแหละ แต่ว่าอยากจะ โอ้โห เอาหม้อแกงเลย ถ่ายรูปก่อน ดอกใหญ่ขนาดนี้ กินได้ไหมเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนะ ดอกใหญ่ขนาดนี้ เอาดอกอ่อนๆดีกว่า อันนี้ก็ใหญ่เวอร์ ดูสิ อันนี้ขนาดแค่ครึ่งหนึ่งนะ โห ดูสิ เอาที่มันดีๆหน่อย ใหญ่มาก อย่างกับใบพัดเลย ไปเท่านี้ก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเต็มตะกร้า ส่วนอันนี้เดี๋ยวไปไว้ที่เดิมดีกว่า ปีหน้ามันจะได้ขึ้นอีก เห็ดหนังไก่ ดอกอ่อนๆ เจอเห็ดถั่วอยู่ข้างทาง ดอกอยู่ข้างในอีกสามดอก ได้อยู่ไหมเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ มีตรงนี้อีก เกิดอยู่ข้างทาง โอ้อันนั้นเน่าหมดละ โน่นข้างในอีกดอกหนึ่ง แก่ไหมเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเก็บไปก่อน ดูสิดอกนี้ได้ไหม อุ้ย โอ้ยได้อยู่นะโอเค กำลังมีคนเดินผ่านมาพอดี โอเค ดอกนี้มันไอ้นี่ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ นั่งเก็บข้างทางมีคนเดินผ่านมาพอดี พาหมามาเดินเล่น โอเค ไปต่อ หันมาเห็นตรงนี้อีกสองดอก ดอกเล็ก ได้ไหมเนี่ย อุ้ยได้อยู่อุ้ยสามดอกเลย อุ้ย มีข้างในดอกหนึ่งดอกใหญ่ เก็บได้ไหมนี่ อุ้ย แก่ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองไปผ่าดูก่อน ดูดอกใหญ่สิ ได้ไหม อุ้ย ผ่าก่อน โอเคได้ เขาบอกให้กินดอกเล็กๆค่ะดอกอ่อนๆ อุ้ย ปล่อยทิ้งเชื้อไว้ สิ ผ่า โอเค นี่เหมาะกับการ เหมาะเอาไปทำต้มยำนะเนี่ย หอมด้วยนะ เอาไปทำต้มยำน่าจะอร่อย โอเค ได้หลายดอกเลย อันนี้แก่หมดแล้ว เมื่ออาทิตย์กันก่อนเห็นอยู่เยอะมากเลย แต่ว่าไม่ได้เก็บไป เฮ้ย นี่ไง ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวเข้าไปเก็บดีกว่า ได้ไหม โอ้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  หนึ่งดอก โอ้ย หัก ตำแยจ้ะ อุ้ย หากินกับข้างทางนี่แหละ ยังไม่เดินไปไหนเลยนะ วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ อือหือโอเค อันนี้หักเลย ได้อยู่ จัดไป ดึงยากจัง อุ๊ย หักเลย เดินมาเจอเห็ดหนังไก่อีกแล้ว ดอกกำลังเหลืองอลามเลย นี่สิ โอ้ มาเป็นยวงเลย เห็ดหนังไก่ก็ยังไม่หมดเองเนาะโอ้ย เอาเฉพาะดอกที่มัน อ่อนๆหน่อยดีกว่า ดูสิ เต็มเลย ใช้มีดแล้วล่ะ อืมโอ้ยมีตัวทะ โอ้เนี่ยดอกอ่อนๆเลย ดอกอ่อนๆเนี่ยละจ้ะ ปัญหาตอนนี้คือที่ใส่ ทำอย่างไรดี ทั้งเห็ดถั่ว เห็ด แม่ไก่ เห็ดหนังไก่ ทำไงดี ต้องใส่รวมกันแล้วกัน ที่ดินออกซะหน่อย ดูสิ สำรวจตัวทากไปในตัว ตัวทากแล้วก็ลูกเห็บ โอ้ย ดูดอกนี่สิ ตัดไป ขาไม่ได้ ขาสักหนอนจะกินนะ ผ่าไปเลย อ่า เนี่ย อืม โอเค เกือบจะเต็มตะกร้าแล้วนะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นอยู่นะ สิบสี่องศา นี่ตัวทาก แต่ช่วงเช้าๆก็จะหนาวหน่อย บางวันต้นหญ้าก็เป็นน้ำแข็ง ดอกอ่อนๆ โอ้ย วันนี้เห็ดรวมมิตรเลยจ้ะ นี่เรายังไม่ได้ไปเก็บเห็ดดำเลยนะ แบบนี้ ตรงนี้แก่ไปไหม อุ้ย ตัวทาก เอาเฉพาะอันนี้พอ นี่ ตัวทาก อันนี้ก็ แก่ไปไหม เนี่ย เอาแบบ เล็มๆหน่อย อันนี้คือเห็ดแครอท เห็ดแครอทนี่เดี๋ยวรอบหน้าจะพามาเก็บนะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นดอกเล็กๆกำลังเกิดเต็มเลย ปล่อยไว้ก่อน อุ๊ย ดูดิ สีมันก็จะคล้ายแครอทนะ ส้มใช่ โอเค รอบหน้าค่อยเจอกัน เห็ดหนังไก่ พอละ อุ้ย ดึงไป สรุปนั่นน่ะ พอละ กลับบ้านดีกว่าค่ะ เพราะว่าเริ่มจะหนักแล้ว โอเค